ซื้ออะไรมาข้าวเหรอ
สวัสดีครับผมนายธนคมนีนะครับแล้วก็นายศิรวิทย์ศิริสวัสดิ์นะครับ
มาอยู่นี่เลย
เอ่อวันนี้ผมมาจะทำวงจร increment นะครับนี่ครับผมป้อน
กูมีธุระคนละเกิน
input หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไปให้หมดเลยนะครับ
เดี๋ยวกู
ครับ เรามาลองกันเลยนะครับ
เรียกว่า อยู่กับมึง
พอดีเหงา
นี่คือสาย clock นะครับ ผมทิ่ม clock เข้าไปติ๊กเก็บข้อมูลที่ ไอ ซี ตัวที่สองนะครับ
เออไอ้เหี้ยนกไอ้เหี้ยนกมันถ่ายคลิปแล้วนะมันส่งมาให้กูแล้ว
ติ๊กเก็บครับ ครับ จากนั้นผมก็เอา clock ออก เอา input ออกให้หมดนะครับ
สามเก้าศูนย์เหี้ยเจ็ดสี่แล้วก็เหี้ยอะไรอีกอย่างอีกตัวจำไม่ได้ส่งมาในเฟซ
ตัวเดียวเหรอ
ครับ
สามสี่ตัว
หลังจากนั้นผมก็ enable ค่านะครับ ถ้าตัวนี้ทำงานครับให้มันอ่านค่าที่ผมป้อนเข้าไปให้
ตัวเบอร์อะไร
จำไม่ได้อยู่ในเฟซอะจำได้สามเก้าศูนย์กับเจ็ด
มัน read นะครับ ครับหลังจากนั้นผมก็มาโหลดค่าให้มันเข้ามานะครับ
นี่ทำไมไฟกูเป็นสีเหลือง
นี่ครับ โหลดค่าเข้ามาครับ หลังจากนั้นผมก็เอา enable นี้ ทำเป็นไม่ทำงานนะครับ ครับ แล้วจากนั้นเราก็ มาลองติ๊กค่ากันเลยนะครับ โดยที่ต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้ทำงานก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหลดกลับเข้าไปที่เดิมครับ
ทำไมไฟกูเป็นสี
ครับ
เหี้ย
หลังจากนั้นเราลองติ๊กโลกันเลยนะครับ ติ๊กผมนับลงนะครับ ใช้วิธีนับลง
แอล อี ดี พังแล้ว
ลองกันเลยนะครับ
แอล อี ดีพังโคตรเยอะเลย
เนี่ย เมื่อกี้ติดอยู่เลย
นี่ครับ ดูตามไฟนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ติดนะครับ นี่ครับ มันก็นับลงไปเรื่อยๆของมันนะครับ เนี่ยครับ งานข้าวมัน เรามาลองนับขึ้นกันดูนะครับ
สองจุดเจ็ด
นี่ครับ ดูตามหลอดไฟเนี่ยครับ พอดีตัวนี้มันน่าจะมีปัญหานิดหน่อยครับ ดูตามตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับ นับขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ หลังจากนั้นเราลองมาเคลียร์ดูนะครับ ขาที่สาม